เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้ท่านผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงแหล่งทุนนะครับเรื่องของคณะกรรมการ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าบอร์ดธกสนะครับได้มีการอนุมัติสินเชื่อ เพื่อให้ความช่วยเหลือกับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งและผู้เลี้ยงจระเข้นะครับพูดคุยกับคุณสมเกียรติ กิมาวหารองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสในช่วงแหล่งทุนนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินชุดตู้ เอ ที เอ็ม และก็กระปุกออมสินต่อยอดการออมจากธนาคารออมสินนะครับจำนวนสองรางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะครับพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์ เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับผู้โชคดีด้วยนะครับมาถึงช่วงของกิจกรรมนะครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินได้ออกสินเชื่อเพื่อเป็นมาตรการในการให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ประสบภัยซึ่งเป็นผลมาจากพายุเตี้ยนหมู่ด้วยวงเงินสินเชื่อฉุกเฉินรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับปลอดชำระเงินต้นในช่วงสามเดือนแรก ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้ออกสินเชื่อเพื่อเป็นมาตรการในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากพายุเตี้ยนหมู่ด้วยวงเงินสินเชื่อฉุกเฉินรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับปลอดชำระเงินต้นในช่วงสามเดือนแรกนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วน คำถามครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกสินเชื่อเพื่อเป็นการ ให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ประสบภัยจากพายุเตี้ยนหมู่ด้วยวงเงินสินเชื่อฉุกเฉินรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทคำถามคือปลอดชำระเงินงวด ไม่ต้องชำระนะครับจำนวนกี่เดือนส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ พันเอกนทีสกุลรัตน์รองประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ารองประธานกสทชนะครับได้เปิดเผยถึงแนวทางในการพัฒนากิจการวิทยุกระจายเสียงในประเทศไทยโดยได้ดำเนินการตามรถแมพและได้ยังได้กำหนดให้การเปลี่ยนผ่านการทดลองประกอบกิจการกระจายเสียงเริ่มตั้งแต่วันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไป โดยให้มีการพิจารณา อนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่ด้วยกำลังส่งต่ำในประเภทบริการชุมชนและบริการสาธารณะตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนผู้ประกอบกิจการประเภทบริการทางธุรกิจให้ดำเนินการยื่นคำขอทดลองออกอากาศวิทยุกระจายเสียงด้วยกำลังส่งต่ำและเข้าสู่กระบวนการอนุญาตตามขั้นตอนซึ่งสำนักงานกสทช.จะมีการประกาศให้ทราบในลำดับต่อไปนะครับหากผู้ที่ประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงรายใดไม่สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการอนุญาตตามกฎหมายได้จะต้องยุติการออกอากาศวิทยุกระจายเสียงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ธนาคารออมสินครับเปิดรับฝากสลากออมสินพิเศษสองปีเป็นสลากแบบมีใบสลากนะครับราคารับฝากหน่วยละหนึ่งร้อยบาทกำหนดระยะเวลาในการรับฝากนานสองปีด้วยกันซึ่งหากฝากครบกำหนดจะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาทหรือว่าสิบสตางค์นะครับพร้อมกับรับสิทธิ์ในการถูกรางวัลเลขสลากรวมทั้งสิ้นยี่สิบสี่ครั้งโดยจะมีกำหนดออกรางวัลทุกวันที่หนึ่งของทุกเดือนเงินรางวัลรางวัลที่หนึ่งเป็นเงินห้าล้านบาทนะครับรางวัลที่สองเป็นเงินหนึ่งล้านบาทแล้วก็รางวัลอื่นๆรวมไปถึงรางวัลเลขท้ายอีกด้วยผู้ที่สนใจก็สามารถลงทะเบียนเพื่อนัดหมายฝากสลากออมสินผ่านช่องทางสองช่องทางของธนาคารนะครับคือเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และที่ ไลน์ Official จี เอส บี Society นะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หรือจนกว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นซึ่งธนาคารก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับ บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยครับได้เปิดรับคำขอประกันสินเชื่อฟื้นฟูเฟสสอง ในวงเงินทั้งหมด หนึ่งแสนล้านบาทนะครับสำหรับผู้ประกอบธุรกิจสามกลุ่มได้แก่กลุ่มที่หนึ่งครับเป็นกลุ่มผู้ประกอบการกลุ่มไมโครสองเป็นกลุ่มผู้ประกอบการกลุ่ม เอส เอ็ม อี และสามกลุ่มคอร์ปอเรทโดยมีการปรับเกณฑ์การค้ำประกันสินเชื่อให้ดียิ่งขึ้นนะครับซึ่งประกอบไปด้วยหนึ่งการปรับเกณฑ์ด้วยการปรับลดค่าธรรมเนียมค้ำประกันทันทีตั้งแต่ปีแรกสำหรับผู้ประกอบการในกลุ่มไมโครและก็กลุ่ม เอส เอ็ม อี เริ่มต้นเพียงร้อยละหนึ่งต่อปีต่อเนื่องสี่ปีแรกรวมแล้วร้อยละสิบสามตลอดระยะเวลาสิบปี เกณฑ์ที่สองนะครับปรับโอกาสผู้ประกอบการกลุ่มไมโครและกลุ่ม เอส เอ็ม อี เปราะบางให้ได้รับวงเงินสินเชื่อเพิ่มขึ้นสูงสุดห้าสิบล้านบาทต่อรายนะครับและก็กลุ่มที่สามครับเพิ่มความมั่นใจให้ธนาคารปล่อยสินเชื่อโดยบสยจ่ายค่าประกันชดเชยเต็มร้อยละหนึ่งร้อย ในกลุ่มไมโครจากเดิมร้อยละเก้าสิบแล้วก็ กลุ่ม เอส เอ็ม อี เปราะบางจากเดิมร้อยละแปดสิบก็ขยายเป็นหนึ่งร้อยเช่นกันนะครับสำหรับผู้ประกอบการกลุ่มคอร์ปอเรททางรัฐบาลได้ช่วยบรรเทาภาระต้นทุนด้วยการจ่ายค่าธรรมเนียมร้อยละหนึ่งต่อปีต่อเนื่องเป็นเวลาสองปีแรกรวมแล้วร้อยละสิบสี่ตลอดระยะเวลาสิบปีซึ่งบสยค้ำประกันสูงสุดไม่เกินหนึ่งร้ ร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อรายต่อสถาบันการเงินและมีระยะเวลาค้ำประกันสูงสุด สิบ ปี เปิดรับคำขอไปจนถึงวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าขอรับคำปรึกษาฟรีที่ศูนย์ที่ปรึกษาทางการเงิน เอส เอ็ม อี หรือว่าบสย เอฟ เอ Center ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นที่บสย Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด เก้า ศูนย์ เก้า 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 ในวันและเวลาทำการนะครับหรือว่าระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ได้เตรียมเปิดให้บริการที่จอดรถอัตโนมัติ หรือว่า Robot Parking บริเวณลานจอดรถสถานีห้วยขวางในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพลานจอดรถในเส้นทางโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลหรือว่า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินโดยถือเป็นลานจอดรถที่มีระบบบริการระบบ Robot Parking เป็นแห่งที่สองนะครับต่อจากสถานีสามย่านและเปิดให้บริการที่จอดรถจักรยานยนต์อีกสองแห่งได้แก่เส้นทางรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินที่ลานจอดรถสถานีห้วยขวางและเส้นทางรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงที่อาคารจอดรถสถานีคลองบางไผ่ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เช่นกันนะครับนอกจากนี้ครับยังได้พัฒนาแอปพลิเคชัน เอ็ม อาร์ ที เอ Parking เพื่ออำนวยความสะดวกรองรับการเดินทางเชื่อมต่อรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที อีกด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับเราจะไปพูดคุยกันในช่วงแหล่งทุนกับคุณสมเกียรติกิมาวหารองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับเรื่องของการอนุมัติสินเชื่อเพื่อให้ความช่วยเหลือและก็ดูแลพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งแล้วก็เกษตรกรผู้เลี้ยงจระเข้ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณสมเกียรติครับ
สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์และก็ท่านผู้ฟังรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านที่รักและเคารพทุกท่านครับ
ครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับที่มาที่ไปเรื่องนี้คุณสมเกียรติครับ
เอ่อก็เป็นที่ทราบนะครับว่า รัฐบาลเองเนี่ยก็เห็นความเดือดร้อนนะครับฉะนั้นบอร์ดคณะกรรมการธกสเองคุณธีรพัฒน์ครับได้อนุมัติโครงการสินเชื่อสำคัญสำคัญเนี่ย สองโครงการวงเงิน สี่พันแปดร้อย ล้าน โดย โครงการดังกล่าวเนี่ยนะครับจำแนกแยกแยะกันว่าในโครงการ โครงการแรกเลยเนี่ยนะครับก็เป็นโครงการลดต้นทุนการผลิตกุ้งทะเล เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในอุตสาหกรรมกุ้งทะเลอย่างยั่งยืน นะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยโครงการดังกล่าวสอดคล้องกับโครงการส่งเสริมและสนับสนุนสินเชื่อสีเขียวของธนาคาร นะครับนั้น ในสภาพการแข่งขัน ตลอดจนพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเนี่ย
ครับ
ก็ได้รับผลกระทบนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยโครงการดังกล่าว คณะกรรมการธนาคารเห็นชอบใช้วงเงิน สามพัน ล้านครับคุณพิรพัฒน์ครับ
ครับ
สำหรับ จะขอสินเชื่อนะเพื่อจะดูแลให้รอบการผลิตเนี่ยนะครับ เป็นไปตาม ความสอดคล้องของตลาด
ครับ
ดังนั้นวัตถุประสงค์โครงการครั้งนี้ก็คือเพื่อสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับเพื่อจะไป
อืม
เพิ่มในการลงทุนติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์หรือ ระบบเครื่องเติมอากาศอัจฉริยะซึ่ง เน้นที่ ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นเครื่องมือที่ประหยัดพลังงาน
ครับ
อันที่สองเนี่ยนะครับต้องการปรับโครงสร้างของ ฟาร์มเองนะครับโดยให้หันมาใช้ระบบ พี อี มากขึ้น นั้นเห็นว่าในวัตถุประสงค์ดังกล่าวเนี่ย ธนาคารนะครับก็ต้องการเห็นพี่น้องเกษตรกรไทยได้ยกสมรรถนะเพื่อเพิ่มขีดความสามารถแล้วก็ลดต้นทุนลดความเสี่ยงดังนั้นเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายครับเรียนคุณพีรพัฒน์นะครับว่าจะต้องขึ้นทะเบียนกับกรมประมงเช่นเดียวกับพืชทุกประเภท
ครับ
<laughs> นี่นี่เป็นหน้าที่เลยนะครับต้องย้ำนะว่า ทุกๆอาชีพสำหรับภาคการเกษตรเนี่ย
ครับ
รัฐเองจำเป็นต้องการจัดระเบียบจัดโซนนิ่งแล้วต้องการทราบจำนวนนะครับประเภทชนิดขนาดเพื่อสร้างดุลยภาพระหว่างความต้องการซื้อกับปริมาณ
ฮะ ครับ
ดังนั้นกลุ่มเป้าหมายที่ยังเพิ่มเติมในโครงการนี้สำหรับวงเงิน สามพัน ล้านเนี่ยก็จะเป็น เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งทะเลในพื้นที่สามสิบห้าจังหวัด
ครับ
นะครับนั่นก็ครั้งนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับวงเงินกู้ต่อรายนะรายละไม่เกินสามล้านแล้วก็คิดอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ลบสามซึ่งก็ถือว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยที่เราต้องการให้พี่น้องเกษตรกรเข้าถึงแหล่ง
ครับ
เงินทุนที่ดอกเบี้ยต่ำนะเป็นการสนับสนุนแล้วก็ผลที่เกิดกับพี่น้องเกษตรกรกับคุณวีรพัฒน์
ครับ
เราสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตกุ้งโดยใช้ วิธีพลังงานสะอาด
อืม
นะครับซึ่งจะเป็นการยกระดับปรับเอาระบบโซลาร์เซลล์มานะใช้เป็นการลดต้นทุนการผลิตแล้วก็เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน
ครับ
ฉะนั้นแล้วครั้งนี้ก็เท่ากับว่าวงเงิน สามพัน ล้านเนี่ยนะถ้าผู้ประกอบการนะเกษตรกรนะที่ขึ้นทะเบียนแล้วสนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาถึงแหล่งทุนนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอัตราดอกเบี้ยนะครับเป็นไปตามเกณฑ์แล้วยังใช้นะบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสยค้ำประกันเพิ่มเติมได้
ครับ
ระยะเวลาการดำเนินโครงการเนี่ยหกปีนะครับนี่ก็นับตั้งแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นโครงการแรกครับคุณพีรพัฒน์ครับ ส่วนโครงการที่สองเนี่ยนะครับ วงเงิน หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท
ครับ
เป็นโครงการสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงจระเข้และผู้ประกอบการธุรกิจเกี่ยวเนื่องและต้องยอมรับเช่นกันนะครับว่า ต้องการมีสินเชื่อที่เป็นดอกเบี้ยต่ำเป็นต้นทุนแก่เกษตรกรนะผู้เลี้ยงจระเข้เป็นการเสริมสภาพคล่องครับคุณวีรพัฒน์
ครับ
ลดภาระค่าใช้จ่ายหรือเรายังต้องการให้แหล่งทุนนะไปแปรรูปจระเข้
อืม
นะครับแล้วก็ นะเพื่อให้จำนวนนะจระเข้มีความสอดคล้องกับตลาดนำการผลิตครั้งนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้นะเห็นเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงจระเข้เองนะครับนะวันนี้ถือว่าเป็นอาชีพเสริมนะครับบางส่วนนี้เป็นอาชีพหลัก
ครับ
แล้วก็ยังเห็นว่าการแปรรูปของผู้ประกอบการธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับ การเพาะเลี้ยงจระเข้นี้ก็เป็นกลุ่มเป้าหมายครับ วัตถุประสงค์การให้กู้นะครับเกษตรกรดังกล่าวนี้เลี้ยงจระเข้ เงินกู้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายจำนวน หกแสน ตัวนะกำหนดไว้ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่ก็เป็น
ตัวละหนึ่งพันบาทอืม
ใช่เป็นเพดานครับเช่นกันครับสำหรับผู้ประกอบการเกี่ยวเนื่องไม่ได้เลี้ยงจระเข้โดยตรงแต่เป็นส่วนที่มาแปรรูปจระเข้นะนี่ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อเอาเนื้อเอาหนังเนี่ยนะฮะ อืม
ครับ ทั้งการเชือดนะการฟอกหนังหรือการจัดเก็บรักษาต่างๆเนี่ย
ครับ
เช่นกันครับจำนวนแคปไว้ไม่เกิน หกแสน ตัวนะตัวละ สองพัน บาทนี้ก็จะเป็นวงเงินนะครับแล้วก็วัตถุประสงค์นะที่จะให้ ทั้งเกษตรกรหรือนิติบุคคลนะครับอัตราดอกเบี้ยน่าสนใจนะครับเรียกเก็บจากเกษตรกรและนิติบุคคลเนี่ยนะ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบสามนะครับนี่ก็ถือว่า
อืม
ต้องการให้พี่น้องเกษตรกรดังกล่าวเนี่ยนะครับเข้าถึงแหล่งทุนแล้วก็เป็นการเสริมสภาพคล่องในภาวะที่กำลังเผชิญและสุดท้ายนี่เราคิดว่าต้นทุนดังกล่าวจะทำให้ พี่น้องเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงจระเข้เนี่ยจะสามารถแข่งขันในตลาดได้นะครับนี่ก็เป็นเป้าหมายรวมนะครับในวงเงิน
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะครับระยะเวลาดำเนินโครงการครับพี่น้องเกษตรกรครับ ได้สามารถหนึ่งท่านเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงจระเข้แล้วก็นะ เมื่อครม.อนุมัติแล้วเนี่ยนะมีระยะเวลาหกปีนั้นก็อยากจะนะถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์นะครับทั้งสองโครงการนะเพื่อให้เห็นถึงในในยามที่ ทุกภาคส่วนเนี่ยมีความต้องการแล้วก็รัฐบาลเองต้องการเห็นภาระของต้นทุนดอกเบี้ยเนี่ยทำให้ท่านสามารถเข้าถึงขั้นตอนง่ายๆนะครับนะก็สมัครเข้าร่วมโครงการแล้วก็ทางส่วนราชการโดย ทาง กรมประมงนะครับจะเป็นผู้ออกหนังสือรับรองนะครับแล้วก็นะนำรายชื่อดังกล่าวเนี่ยเกษตรกรก็นะมาเสนอนะครับประกอบการอำนวยสินเชื่อแล้วก็นะพิจารณาอนุมัตินะครับบนหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไข กรณีหลักประกันไม่เพียงพอเนี่ยครับบสย นะพร้อมที่จะเข้ามามีส่วนเพิ่มเติมในการค้ำประกันส่วนที่เหลือครับคุณพีรพัฒน์ครับ
ครับน่าสนใจเพราะฉะนั้นก็เครือข่ายใครที่เป็นสมาชิกของธกสอยู่แล้วเข้าใจว่าน่าน่าจะรู้ข้อมูลเหล่านี้ได้แล้วใช่ไหมครับคุณสมเกียรติ
ใช่ครับเราได้หลังจากที่มติบอร์ดมีเนี่ยนะเราก็เตรียมโครงการนะครับเตรียมการสร้างความเข้าใจแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรกลุ่มเป้าหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรที่ผ่านการคัดเลือกมาในแพลตฟอร์ม เกษตรอัจฉริยะหรือแม้แต่กระทั่งนะเกษตรกรที่จดทะเบียนนะตั้งเป็นฟาร์มต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่เราเรียกว่าผู้ประกอบการเนี่ยนะที่มีคุณสมบัตินะครับก็จะได้เข้าถึงแหล่งข้อมูลแล้วก็นะได้เตรียมหลักฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อ่าผู้ประกอบการ อ๋อ
โครงสร้างต่างๆของโซลาร์เซลล์ที่จะต้องใช้หรือมาตรฐานนะอุปกรณ์ต่างๆอย่างเงี้ยฮะก็จะเป็นส่วนที่มีความจำเป็นสำหรับการประกอบการพิจารณาการอนุมัติสินเชื่อ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าพี่น้องเกษตรกรสำหรับเลี้ยงกุ้งสามสิบห้าจังหวัดแล้วก็เกษตรกรผู้เลี้ยงจระเข้เนี่ยรับทราบข้อมูลดีก็ขอถือโอกาสนี้คุณพีรพัฒน์ครับเรียนเชิญนะครับพี่น้องเกษตรกร
ครับ
ที่มีความสนใจนะครับเข้ามาติดต่อพูดคุยกับธกสที่ท่านสังกัดอยู่นะครับในพื้นที่ที่เป็นภูมิลำเนาของท่านครับคุณพีรพัฒน์ครับ
ครับ อ่ะ ไหนๆคุยคุณสมเกียรติแล้วเรื่องของน้ำท่วมเป็นยังไงไหมครับตอนนี้
โอ้นี่ก็อย่างเป็นที่ทราบกันดีนะครับนะว่าเดี้ยนหมู่ก็เข้ามานะแล้วก็ภาวะดังกล่าวนี้ครับจากยี่สิบแปดจังหวัดตอนนี้หนักๆอยู่ที่สิบสองจังหวัดนะครับตั้งแต่สุโขทัยพิษณุโลกมาถึงชัยภูมิขอนแก่นนะครับแล้วก็มาที่จังหวัดนครราชสีมาเออนำเรียนอย่างนี้ครับมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยนะเราคิดว่ามาตรการเอ่อเร่งด่วนนะครับก็คือมาตรการเอ่อเยียวยาฉุกเฉินเนี่ย
ฮะ ครับ
นะครับนะถ้าในแง่ของการนะเข้าไปช่วยนะเพื่อให้ผ่านวิกฤตเนี่ยเราเรียกว่าการดูแลในเหตุเฉพาะหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องถุงยังชีพนะครับการตั้งเต็นท์น้ำดื่มอุปโภคบริโภคเนี่ยอันนี้ธกสกับภาคส่วนที่ อยู่ในสถานการณ์เข้าไปนะครับนะแล้วก็เข้าไปดูแลเรื่องของ ความเป็นอยู่นะครับนี่ส่วนมาตรการที่คิดว่าจำเป็นหลังจากนั้นก็คือมาตรการบรรเทาครับคุณพิรพัฒน์ครับ
ครับ
นั้นก็นะบรรเทาในเรื่องของภาระหนี้สินเดิมนะซึ่ง ต้องถือโอกาสนี้ย้ำเน้นว่า ธนาคารเองนะครับโดยรัฐบาลไม่ต้องการให้ท่านมามีวิตกกังวล เรื่องหนี้สินที่อันเกิดจากอุทกภัยนะครับก็ได้ขยายเวลาชำระคืนต้นเงินดอกเบี้ย นะสูงสุดไม่เกินสิบห้าปีตามศักยภาพโดยปลอดการชำระต้นนะครับในสามปีแรกนี้ก็อัตราดอกเบี้ยนะเมื่อท่านประสบเหตุเนี่ยก็คิดอัตราดอกเบี้ยปกติคือชั้นที่ท่านอยู่ใน
ครับ
เอ็ม อาร์ อาร์ ถัดจากนั้นเนี่ยเราเรียกว่ามาตรการที่สามจากฉุกเฉินมาบรรเทาแล้วมาตรการฟื้นฟูเนี่ยก็เป็นการ เพิ่มนะเหตุที่ต้องสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉินรายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนี่กรณีนะค่าใช้จ่ายประจำวันไม่ต้องการให้ไปเป็นภาระหนี้นอกระบบนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่สองเนี่ยเป็นการเติมทุนใหม่สำหรับสินเชื่อเพื่อเป็นค่า ฤดูการผลิตหรือเป็นการปรับปรุงซ่อมแซมเครื่องจักรกลต่างๆนี่นี่ก็จะเป็นสามมาตรการที่ธกสเองนะครับ หลังจากน้ำลดแล้วก็จะได้มีการประเมินและก็สำรวจแล้วก็มี ทั้งเรื่องของการช่วยเหลือในแง่ของการจัดการเครื่องจักรกลต่างๆช่วยเหลือในเรื่องของการอำนวยทุน
ครับ
นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ธกสเองนะครับมีมาตรการที่จะดูแลผู้ประสบภัยพิบัติภัยธรรมชาติประจำปีอยู่แล้วครับคุณพีรพัฒน์ครับ
ครับได้ครับอ่ะเดี๋ยวเป็นสมาชิกธกสก็ไปเดี๋ยวเขาจะเข้าไปสอบถามท่านเองนะฮะเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับคุณสมเกียรติครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับ ครับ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 ด้วยความยินดีครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับคุณสมเกียรติกิมาวหานะครับรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับในช่วงแหล่งทุนท่านผู้ฟังครับผมเฉลยคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกมาตรการ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากพายุเตี้ยนหมู่นะครับด้วยวงเงินสินเชื่อฉุกเฉินนะครับ ไม่เกินรายละ ห้าหมื่น บาทคำถามคือปลอดชำระเงินงวดจำนวนกี่เดือนคำตอบคือสามเดือนด้วยกันนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ